เฮ็ดจั่งซี้ เนาะ เฮาขุดดินนี่ออกกันวะ เราเขาสวิงมานี่ปึ๊บ เราเอาเอาอันนี้เนี่ย เอาสลิงใหญ่นี่ ไปไปสวมเขาแท็กทางนั้นสวมเขาทางเทิงมัน แล้วก็สวมเขางามมันไหม งามที่มันแตกเนี่ย งามระหว่างช่องสวมเขาปั๊บแล้วก็ เอานี่ดึงเลยให้มันวิ่นขึ้นมาให้มันหมุน แท็กมันสิหมุนเนี่ยเข้าใจปะมันสิขึ้นเลยเนี่ยเขารถรถนั่น รถนั่นขึ้นเขาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะรถที่แท็กยางบ่ได้ เขาก็ขึ้นจั่งซี้ล่ะ ดึงมันสิ วิ่นขึ้นมาเลย
วิ่นคือรถคือเขาไต่สลิงรถไถเนี่ย
แมนมันสิวิ่นขึ้นมาเลย ดึงเกาะปั๊บมันสิ จืดมันสิหมุนมาเลยแท็กมันสิหมุนเองอัตโนมัติของมันเลย ว่าเขากองเขาเขาดึงข้างเทิงนี่มันมาล่ะ คือเขาเขาปั่นล้อรถนี่แหละ
ครับ
<laughs>
เดี๋ยวถ้ามันติดยกเครื่องงอเข่าแล้วก็ยกไว้ตั้งไว้รถบุญ
กวดตีนเท่านั้นออกก่อน
ไว้เคลียร์ออกเปลี่ยนๆจัง
ให้เราสวิงมาจากหน่อยเบียง ซอยเราสวิงมาจากหน่อยลบ โอ้ <laughs> เบาเด้อ
ผู้ดึงกับผู้ขับ มันประสานงานกันบ่เนาะ
<laughs> เอาเร่ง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  คนนี้ไม่ใช่อะไรแล้วดึงคันเร่งนะครับ
เดี๋ยวมันวิ่งมาอีกหน่อย
สวิงครับสวิงครับ
พ่อพ่อ แล้วแล้ว
มันโกงก็ไปว่าได้เนาะรถขั้นไปช่วยกันอยู่
ฮะ
ดับก่อนเลยบ่เนี่ย
ดินมันลงเลยเบิดมา
เออ เอาดับก่อนก็เลยดับก่อนเลยรถบ่มีพัดลม
ดับไปดับแล้วบ่ ดับไปก่อนก็ได้
กวาดดินออกครับ มาดูมุมนี้ครับ โอ้ บ้า ลมไปเบิดตัวนี้ เสี่ยจอยกำลัง ขุดดินนะครับออกจากแท็กนะครับ จากแท็กนะครับ เมื่อวานที่ผมลงคลิปไปนะครับก็มีคอมเมนต์ กันเข้ามากันเยอะแยะมากมายครับผม เรื่องวิธีการต่างๆก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ คอมเมนต์ที่ แนะนำกันเข้ามานะครับเรื่องเทคนิคการเอาขึ้นยังไงต่างๆนะครับ แต่ก็มีบางคอมเมนต์ครับ ที่บอกว่าโอ้โห พากันเฮ็ดใจฮ้อนโพดว่าซั่น บ่ใจฮ้อนจังไดพี่น้องอยู่นี่บ่แม่นใจฮ้อนนี่อยู่นี่มื้อที่ห้านี่ครับเนี่ย <laughs> มันไม่ได้ใจร้อนหรอกครับผม เพียงแค่ว่าที่ผมลงคลิปไปน่ะ ผมไม่ได้ลงทั้งหมดนะครับถ้าผมลงไปทั้งหมดเนี่ยโอ้ ยาวครับ ทั้งวันน่ะ ก็คือ บางอย่างผมก็ตัดออกนะครับบางสิ่งที่มันแบบ มันนานเกินผมก็จะตัดออกนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าใจร้อนนะครับไม่ใช่ว่า มาหอดปึ๊บปั๊บยางเอาแมคโครมาสูบใส่ปึ๊บ บ่เฮ็ดขุดออกบ่อันนั้นบ่นี่จักหน่อยเลยบ่แม่นจังซั่นนะขุดจนว่า ขุดเยอะแล้วครับเมื่อวานนี้ก็ขุดครับผม ขุดทางขึ้นอะไรก็ทำทุกอย่างสารพัดแหละครับทุกวิธีทางแหละ แต่ว่า ตอนที่ช่วงขุดช่วงอะไรนั่น ผมไม่ได้ลงให้พี่น้องดูครับ คนก็เลยคิดว่าเออ มันอะไรจะใจร้อนขนาดนั้นไม่ขุดไม่อะไรเลยมันขุดแล้วครับมันขุดแล้วแต่ว่าผมไม่ได้เอาลง ว่ามัน มันยาวเกินครับผมก็จะตัดออกไปนะครับ คลิป ที่ผมถ่ายในแต่ละวันนะครับมัน บางบางคลิปก็ยาวเกินนะครับผมก็ต้องตัดออก เอานี่ก็ขุดแล้วครับนี่ ทีนี้ขุดแล้วก็จะเอา ถ้าลองถ้าสมมติว่า ลองทำวิธีผมก็ก็คือให้เอา สลิงนะครับมาคล้องตรง มาใส่ตรงแท็กนะครับตรงใบแผ่นแท็กข้างล่างนะครับ ข้างบนของเส้น ของด้านซ้ายนี่ครับผม ก็ดึงขึ้นไปเลยครับทีนี้ดึงขึ้นไปมันก็จะเป็นเหมือนกับการวิน วินขึ้นในตัวครับ ดูว่า ลูกพี่จอยจะทำยังไงครับ จะดึงเลยหรือว่าจะเกี่ยวมือหรือว่าจะยังไงติดตามกันดู
เดี๋ยวไปยกขึ้นน้ำมันลงไปว่าแต่มันบ่ก่อแท็ก ว่ามันกอดไว้
เอาไหนดึงก่อนเลยบ่ ดึงก่อนเลยบ่ เอา เดี๋ยวดึงก่อนเลยครับ ลองดูก่อนครับ เอา ช่างอาสาสมัครมายืนคุมเครื่องเลยวะ <laughs> เพราะว่าสายคันเร่งขาดนะครับ ดู มีคนดึงสายคันเร่งนะครับ ดึงสายคันเร่งอยู่ตรงนี้ครับ ต้องพยายามเอาขึ้นก่อนนะครับ เพราะว่าหม้อน้ำตอนนี้ไม่มีพัดลมนะครับ ไม่มีพัดลมนะครับ ก็คือ ระบายความร้อนด้วยน้ำแต่ว่าไม่มีพัดลมช่วยระบาย น้ำให้ ให้เย็นครับ เอา เกี่ยวมือครับ เกี่ยวมือดึงเหมือนเดิมครับ โอ้โห ใส่จำๆเลย เอาขึ้นยีลาขึ้น ไป ยัง นี่อะไร อ๋อสลิงครับ สลิงไม่ได้ถอดออกนะครับ เพราะว่าสลิงมัน ร้อยอยู่ ก็มีคนแนะนำมาในคอมเมนต์นะครับ ผมบอกให้เอาสลิงร้อย ตรงเอวแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ เอา แท็กมันไม่หมุนครับฝั่งนี้ น่าจะได้ลองทำวิธีที่ผมว่าแน่นอน อาการนี้ครับไม่ขึ้น เห็นครับ ดึงตัวเองขึ้นไม่ได้ครับ โอ้ เอา นี่ลาขึ้นขึ้นขึ้น เอาขึ้นขึ้น เอาขึ้น อ่า เอาขึ้น โอ้ ตัวเดินมันไม่แรงเลยครับ โอ้โห เออ เอา ทำไมมันไม่เดินน่ะ นี่ครับ เอาไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับ โอ้โห คนขับเรียกว่าใส่เต็มที่แล้วครับสำหรับเหยียบตัวเดินครับเต็มที่แล้ว โอ้ โอ้ย สิไหลตกไหมก่อนเด่น พอแล้ว ทางนี้มันลงแล้วเนี่ย โอ้ ไหลตกขอนหรอไหม ระบายความร้อนด้วยน้ำแต่ไม่มีน้ำครับเออไม่ไม่มีไม่มีพัดลมนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ น้ำก็แป๊บเดียวนะครับก็ร้อนนะครับน้ำ เดี๋ยวดับเครื่องเลย โอ้ควันครับทีนี้
ตอนเยอะกว่ามันยังลงอยู่
มันสิตกขอนก่อนนี่น่ะ เฮ็ดคือผมว่าหั่นแหม ลองมึงมันติดเชียงโดนบ่ได้เด้
รถติดเครื่องโดนบ่ได้
เออ วัดดินออกแล้วก็เอาโซ่ไปซุบเขาแท็กนั่นวิ่นขึ้นมาเลย มันตัวเดินขางนี้บ่มีแห้งเนาะ มันบ่ซอยเลย
อืมมันมันเลยหมื่นลงไป
เออ
ข้างพุ่นให้
คันเว้าเรื่องตัวเดินมันแห้งนี่มันมาแล้วนี่ มันย่างมาแล้ว
ฮะ อ๋อขนาดผมบิดตัวตั้งลำมาผีก็เลยเนี่ย
ขึ้นหลายกว่าเก่าเลยล่ะ
ไป ไม่โซมันเหยียบอันนั้นอยู่มันเหยียบมุมใหม่ทั้งนั้นอยู่
ลง ถ้าปล่อยลง
จอดทั้งหลังเลยบ่
เอาให้มันดึงไว้ก่อนหน่อยจังปล่อยมือมัน
อืม อืม
จะว่าบ่บ่ซั่นมันลงคือเก่า
เออ อืม
ดึงไว้ก่อนนะ
ได้ลูกพี่ใหญ่ครับมา ช่วยในงานนี้ครับ <laughs> ระดับครูแห่งรถขุดครับนี่
แล้วมาจารย์
ระดับปรมาจารย์ <laughs> ปรมาจารย์จ่อย
เขียงคือเป็นจั่งซั้น
เอาโอเคครับทีมงานก็พูดคุยปรึกษากันนะครับ หลังจากที่คันเดียวเอาไม่ขึ้นนะครับผมก็ ก็เลยปรึกษากันนะครับบอกว่า เอาวิธี นี่ดีกว่าครับ วิธี เอารถอีกคันหนึ่งครับมาช่วยครับ ทีนี้ รถ แมคโครครับสองตัวครับดึงขึ้นมาเลยนะครับ ไม่รอช้ารอรีอะไรเลยครับ แมคโครอีกตัวหนึ่งมา โอ้ผมนึกว่าเป็น วาย เอ็น สิบเอ็ด มันเป็น วาย เอ็น สิบสอง ครับตัวนี้ วาย เอ็น สิบสอง โอ้
แต่ว่าก็แก้หายแล้ว
อุ้ยผู้บ่าเอาเอาไปพุ่นเลยบ่
เอาไปใส่บ่นี่
มันนี่มันบ่ขับรถบ่
เอา
นี่เนาะ
ที่มันเหยียบอยู่
ไอ้โคลาก
ลิงยัง
อ๋อโอ้โอ้เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว
ยกผลงานให้กับเท่าแก่ครับ
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวก่อน
โคดึงเอา
อันนี้นั่นเอามือดึงตัวนี้เอากัน
โอ้ยมือข่อยมุนเบิดแล้ว
ว่ามือบ่ร้อยดอกมือนี่ ขึ้นมาแล้วบ่ร้อย
อ่ะดึงแล้วดันดึง
อ้าว
ดึงยัง
ดึงแล้ว
อ๋อคือเลี้ยงได้ส่ำนั้นบัดนี้
แสดงว่าดึงบ่มาคันเร่งบ่มา แสดงว่าเสียข้างนั้นมันตูดลง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดึงแค่ มันเล่นอยู่เป็นบ่
เอา อย่าว่าเครื่องมีปัญหาอีกเด้อ ว่าล่าสุดว่าหันมัน ควันกุบออกมาเนาะ ก่อนดับว่าหัน
คือนางสวมนั่นก็คือ
เอาพามาดูมุมนี้ครับ ค่อยชัดเจนหน่อย เอาสตาร์ทแล้วครับ อ่า เสียงเทอร์โบหอนอากๆเลย ควันขาวได้ป่ะเนี่ย คันนั้นดึงสลิงครับ คันนี้ดึงดึงมือ คันนี้ ตะเกียกตะกาย อ้าว ไป อ้าวไป ไป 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 โอ้โหไม่อยู่ครับ สองพลังครับ ไม่อยู่ครับสองพลัง โอ้โห ต้องเติมน้ำตลอดเวลาครับ เพราะว่าตอนนี้ ไม่มีพัดลมครับ น้ำอย่างเดียว อ้าวดึงครับดึง ไปได้แล้วครับ สบายสบายครับ โอ้ น่าจะจบภารกิจครับ เอาหน้าจอผมก็หมดแบตพอดีครับ ตอนนี้ ภารกิจก็จบสิ้นพอดี โอ้ ได้แล้วครับ ไปได้ อ่ะคลิปนี้ก็พอไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชม แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับทีนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ครับช่องดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวเลยครับ สวัสดีครับ